ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นรองเท้าขายถูกนะครับ จาก กรุงเทพนะครับ ขายส่งทั่วประเทศ อันนี้เป็นรองเท้ากีโต้ตัดสต็อกครับ ถูกที่สุด ในประเทศไทยแล้วครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ เป็นงานเก็บจากห้างนะครับ ดูป้ายราคานะครับ อันนี้100 คู่ 40 บาทครับ ส่งทั่วประเทศครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้
โต้นะจ๊ะวันนี้พร้อมส่งค่ะ กีโต้สวยๆค่ะแบบสวยๆแบบเยอะเยอะกว่าทุกวันนะคะวันนี้แบบเยอะขึ้นกว่าทุกวันนะ
0927839694 ส่งทั่วไทย
แบบสวยๆเลย วันนี้มาในราคาที่ กระสอบ100คู่40 บาทนะจ๊ะ กระสอบ100คู่ 4,000 บาทตกคู่ละ40 บาท พูดผิด แบบเยอะนะอันนี้แบบเยอะ แบบเยอะกว่าเดิมมากเลย ชุดนี้กระสอบ100คู่40 บาทนะคะ35หมดไปแล้วโปรโมชั่นที่35 บาทหมดไปแล้วนะ อันนี้40 บาทเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยเยอะกว่าเดิมเยอะเลย พื้นไซลอนสวยๆพื้นหาสวยๆอะไรเกี่ยว พื้นสวยๆงานสวยๆ100คู่ 4,000 บาทนะชุดนี้100คู่ 4,000 บาท ถ้าใครสนใจต้องรีบสั่งนะเพราะว่ากีโต้พอเราไลฟ์สดแป๊บเดียวของก็หมด อันนี้ของกีโต้นะคะ พอไลฟ์แป๊บเดียวก็หมดถ้าใครสนใจต้องรีบทักเลยนะอย่าคิดมากอย่าคิดนาน คิดนานของหมดนะจ๊ะ ใครสนใจก็ทักแอดมินแอดมินรอรับโทรศัพท์ได้ของท่านตลอดเวลาเลยค่ะ ใครโทรมาเขาพร้อมส่งแอดมินพร้อมรับโทรศัพท์ คนขับรถก็พร้อมส่งคนจัดก็พร้อมจัดเต็มที่เลยค่ะ แบบสวยๆหัวโตก็มี ของผู้ชายก็มีแต่มีไม่เยอะ ลายสวยๆ พื้นไซลอนอันนี้พื้นจะรวมๆกันนะทั้งต้นตึกทั้งไซลอนหลายหลายแบบรวมกันอันนี้ทั้งหัวโตทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แต่ของผู้ชายมีไม่เยอะแต่ส่วนมากจะเป็นของผู้หญิงนะ ใครสนใจก็รีบทักแอดมินรีบโทรมาสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงส่งวันนี้เลยค่ะ ใครสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงส่งวันนี้ให้เลยนะคะ สั่งมาโอนเงินพร้อมส่งเลยค่ะ ใครสนใจก็รีบทักด่วนเลยนะจ๊ะวันนี้น่าซื้อมากเลยแบบมันเยอะแบบเยอะมากเลยค่ะดู แบบมีน่าจะเป็น20แบบ30แบบมั้งแต่ละกระสอบ แบบเยอะมาก แบบสวยๆทั้งนั้นเลย ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลยนะคะ แอดมินรอทุกคนอยู่นะคะแอดมินรอโทรศัพท์ของทุกคนอยู่นะคะ อันนี้มีไม่เยอะนะวันนี้มีไม่เยอะนะคะใครสนใจทักมาด่วนๆเลยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แอดมินมี น้องอ้อยคนเดิม ขนมปังแซนด์วิช เอาไปถ่ายขาเขา แล้วก็น้องเอิญ น้องเอิญอะไรจำไม่ได้ขายไปเรื่อยแอดมินนัท นัทวุฒิผู้ก่อการร้าย <laughs> ก่อการร้ายและก่อการดีเนาะ
อันนี้จบปริญญาตรีนะครับ แต่ต้องมาขายรองเท้า ขับรถด้วย ส่งของด้วย
แล้วก็ถ้าแก่เกียวออกไม่หันไปหันไปเท่าแก่เกียวเกียวนี้โอ้วิ่งหางจุก ไปเลย วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะใครสนใจทักมาด่วนๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า
ละ ร้านเราดีกรีปริญญาตรีนะขับรถส่งของ
ที่บอกไป